ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ YouTube ช่อง we พารวย วันนี้ก็มารับชมแนวทางตัวเลขของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ หลังจากที่ตัวเลขออกไปแล้วก็หยุดพักไปประมาณ หนึ่ง สอง สาม วันนะครับ ก็มาลงแนวทางให้ได้รับชมนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านผู้ชมที่ถูกรางวัล ส่วนใครไม่ถูกก็รอลุ้นผลต่อไปนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสูตรอมตะ สามสิบหก ชุดตัวเลขประจำงวดวันที่ หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกแปด ลงครั้งที่ สี่สิบสาม ใน YouTube นะครับสำหรับผลงานในงวดที่ผ่านมาก็เข้าบนและล่างนะครับ เข้า เก้าหก แล้วก็ หกหนึ่ง ก็เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับ สามสิบหก ชุดตัวเลขสำหรับช่อง YouTube we พารวยนั้นเป็นสื่อกลางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้น รับชมรับฟังเพื่อเป็นแนวทางและความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ก็สามารถรับชมผมได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยนะครับสำหรับใครที่อยากลุ้นแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้ ผมก็ลงแนวทางไว้ที่ช่อง YouTube วันพารวย ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้ ซึ่งหวยลาวพัฒนาก็จะออกสัปดาห์ละสามครั้งนะครับโอ้ช่วงนี้ก็มีการจุดประทัด จุดพลุเสียงดังนะครับ ก็อยู่ในช่วงเทศกาลบุญกฐินนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีการจุดพลุจุดเสียงประทัดเสียงดัง ก็เข้าไปรับชมรับฟังได้ที่ช่อง YouTube วันพารวยนะครับสำหรับใครที่อยากลุ้นผลทุกสามครั้งต่อสัปดาห์นะครับ ก็ลงแนวทางที่ช่องวันพารวย ส่วนช่อง we พารวยตรงนี้ก็ลงสูตรในงวดเดียวก็มีสูตรต่างๆหลายคลิปนะครับ ก็เป็นเพียงแค่งวดเดียวนะครับ ก็ไม่เหมือนเหมือนกับหวยลาวพัฒนาก็จะตัดเอาคลิปเดียวนะครับ ลงเป็นตัวเลขไว้เลยนะครับสำหรับช่องวันพารวยลงแนวทางหวยลาวพัฒนาสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็สถิติตัวเลขก็ออกไปแล้วนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็มาหกบนหกล่างนะครับ ส่วนเลขดับในงวดที่ผ่านมาให้ดับห้าก็ไม่มีเลขห้านะครับ ปรากฏว่าหกมาครองกลับมาหลังจากที่หยุดพักไปในงวดที่ออก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ด นะครับ ก็ไม่มีเลขหกเลขห้านะครับ ก็หยุดพักไปหนึ่งงวด ซึ่งในงวดล่าสุดดับห้าก็เหลือเพียงเลขหกตัวเดียวก็มาทั้ง หกหนึ่ง แล้วก็ เก้าหก นะครับ ใครที่ ลุ้น เลขหกก็เลขวิ่งหกก็เข้าทั้งบนและล่างนะครับ วันที่หนึ่งทับสิบเอ็ดทับหกแปด หกกลับมาแล้วนะครับ ก็รอลุ้นผลว่าจะมาอีกหรือไม่นะครับหกกับห้าก็ อาจจะกลับมาอีก ก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวเลขขยันมานะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังเฉยๆนะครับ ก็มาดูสูตรอมตะ สามสิบหก ตัวเลขบนและล่างนะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับ ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สี่สิบสามแล้วนะครับที่ลงสูตรนี้ ก็เป็นสูตรที่สองนะครับ หลังจากสูตรแรกก็หยุดพักไป ก็ใช้เริ่มสูตรนี้ก็เป็นครั้งที่สี่สิบสามแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เข้าไป สองหก ข้างล่างนะครับ ตัวเลข ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนสี่บวกหกเท่ากับสิบลงท้ายศูนย์เอาเลขศูนย์จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าต่อจากห้า ก็จะเป็นแถบสีม่วงก็เป็นหก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ แล้วก็นำมาประกบคู่ก็เป็นศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ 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 หนึ่ง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หก สอง เจ็ด ก็เข้าไปที่สอง หกนะครับสองตัวล่าง ก็เป็นโครงสร้างตัวเลขนะครับ สูตรอมตะ สามสิบหกก็มาดูแผนผังตัวเลขนะครับ ก่อนที่จะนำไปลุ้น ของสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็มาดู ตัวเลขในนี้ก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปเลือกซื้อ ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนเหมือนเดิมก็เป็นสี่บวกสี่เท่ากับแปดนะครับได้เลขแปดก็จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามต่อจากสามก็เป็น สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ตรงนี้ก็เข้าทั้ง ศูนย์ ห้า แล้วก็ห้า สองนะครับ ห้า สอง สอง ห้า ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ก็เข้าบนและล่างนะครับในวันนี้หลังจากที่ประกบคู่แล้ว ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนแค่นั้นนะครับ ต่อไปก็ นำแปดหนึ่งแปดห้าสองห้าศูนย์นำมาตั้งก็ใช้ตำแหน่งเดิมหลักหมื่นบวกหลักหน่วยบน ตรงนี้ก็จะเป็นหนึ่งบวกสองเท่ากับสาม ก็ได้เลขสามเป็นตัวเลขแรกจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นสี่ห้าหกเจ็ดแปด ครบหกตัวเลขแล้วก็โยนลงมาต่อจากแปดก็เป็นเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ แล้วก็มาประกบคู่นะครับในงวดนี้ก็จะเข้าคู่ชุด หกสามนะครับก็จะเข้าสองตัวล่าง ซึ่งตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็น แนวทางในอีกสูตรหนึ่งนะครับเราใครที่ตาม ในตารางตัวเลขนี้นะครับ คู่ชุดสองตัวโครงสร้างตัวเลขนะครับหรือว่าสูตรอมตะนั่นเอง ต่อไปก็นำเก้าเก้าสี่แปดหกห้าหกสามนำมาตั้ง ก็ใช้ตำแหน่งเดิมนะครับ หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบน ก็เป็นเก้าบวกห้าเท่ากับสิบสี่ลงท้ายสี่เอาเลขสี่จากนั้นสี่นับเพิ่มเป็นห้าหกเจ็ดแปดเก้า ก็ได้หกตัวเลขแล้วก็ต่อจากเก้าก็เป็นสิบก็คือศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประกบคู่ก็เป็นสี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม สี่ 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 ห้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก ห้า ไม่ใช่นะครับ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า ก็อาจจะ นับเลยป้ายนะครับในบางครั้ง ตรงนี้ก็เข้าคู่ชุดสองตัวหกห้าห้าหกนะครับ ก็เป็นสูตรอมตะนะครับ สูตรนี้ใครที่ตามสูตรนี้ก็รับชมรับฟังต่อไปนะครับ ก็มีให้ได้เลือกรับชมหลายสูตรนะครับใครที่ไม่อยากรับชมสูตรอยากไปลุ้นแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับก็ ฝากฝีมือไว้ที่ช่อง YouTube วันพารวยนะครับสถิติก็เข้าเกือบทุกงวดนะครับ คู่ชุดสองตัวสามตัว ก็จะผิดน้อยมากนะครับตามที่ให้ไว้ที่ช่อง YouTube วันพารวยก็ไปรับชมรับฟังได้นะครับออกทุก จันทร์พุธศุกร์นะครับลุ้นจน ไม่อยากจะลุ้นนะครับเพราะว่าออกบ่อยเกิน ไม่เหมือนกับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับนานๆออกที่เดือนละสองครั้งนะครับ ก็ สูตรก็ใช้ งวดเดียว หก เจ็ด แปด เก้า สูตรนะครับส่วนหวยลาวนั้นลงคลิปเดียวนะครับเพราะว่าออกถี่มากนะครับ ตรงนี้ก็เข้าคู่ชุด สองตัวแปดห้าแล้วก็สี่หกหกสี่นะครับออกตัวกลับ ก็คือใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบน ก็เป็นศูนย์บวกหกเท่ากับหกนะครับ จากนั้นก็นับเพิ่มเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งต่อจากหนึ่งก็เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดประกบคู่ก็เป็น หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก หก เจ็ด หก หก เจ็ดนะครับหยุดไปที่หก เจ็ดแล้วก็มาเจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ไล่มานะครับก็ เข้าทั้งบนและล่างนะครับสี่ หกแล้วก็ห้า แปดก็เข้าตัวกลับไป ต่อไปก็นำศูนย์ เจ็ด สี่ หก สี่ หก ห้า แปดนำมาตั้งบางครั้งก็บรรยายไปนอกเรื่องนอกราว ก็อาจจะบรรยายไม่ทันนะครับก็ ดูตำแหน่งเอานะครับก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบน ตัวนี้เจ็ดบวกหกเท่ากับสิบสามก็ได้เลขสามนะครับจากนั้นก็นับเพิ่มเป็นสี่ ห้า หก เจ็ด แปดหรือว่าบวกหนึ่ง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 นั่นเองนะครับ จากนั้นต่อจากแปดก็เป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ประกบคู่ก็ได้สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง ในงวดนี้ก็หลุดนะครับทั้งบนและล่างออกแปด เจ็ด หก เก้า เจ็ด แปด เจ็ด เจ็ดมาเบิ้ลแล้วก็มาเลขพี่น้อง ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะหลุดได้นะครับในงวดนี้ ก็ หลังจากที่เข้ามาเนิ่นนานวันที่หนึ่งตุลา หกแปดก็หลุดไปทั้งบนและล่างนะครับ ก็ไม่มีเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดนะครับสามหกชุดตัวเลขยังหลุดได้นะครับส่วนเลข ในสูตรอื่นๆนะครับสูตรหลักร้อยบนนี้ สงสัยต้องทำเป็นสูตรเลขดับหลักร้อยนะครับเพราะว่าให้ ห้าตัวหกตัวก็ยังหลุดนะครับ สงสัยคงจะพิมพ์ใหม่ว่าเป็น สูตรดับหลักร้อยอย่างนี้นะครับ <laughs> ไม่ว่าสูตรไหนที่หลุดบ่อยๆนี้ก็คงจะเป็นเลขดับไปนะครับ ก็ พิจารณาเอานะครับเพราะว่าสูตรทุกสูตรก็มีเข้ามีหลุดส่วนมาก จะหลุดมากกว่านะครับถ้าเป็นสูตรเดียวๆแบบนั้นนะครับ หลังจากที่เข้ามาเนิ่นนานพอ ลงสาธารณะทีไรก็หลุดนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ก็ตรงนี้ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนนะครับก็เป็นเจ็ดบวกแปดเท่ากับสิบห้า ลงท้ายห้าก็เลขห้านะครับก็นับเพิ่มจากห้าก็เป็น หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ต่อจากศูนย์ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกก็เป็นสีม่วงนะครับตัวเลข จับคู่ก็เป็นห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า ห้า หก หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า เจ็ด หก แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกนะครับงวดล่าสุดออก ศูนย์ ห้า เก้า หก เก้า หก หก หนึ่งก็มาทั้งบนและล่างนะครับพอเข้าสองตัวตรงนะครับบนล่างหก หนึ่งแล้วก็เก้า หก หลังจากที่หลุดไปบนล่างตรงในงวดล่าสุดก็เข้าบนล่างเลยนะครับ ก็เป็นแนวทางสูตรอมตะนะครับต่อไปก็คำนวณหาวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนหกแปดที่จะถึงนี้นะครับ ก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยบนเหมือนเดิมก็เป็นห้าบวกหกเท่ากับสิบเอ็ดลงท้ายหนึ่งเอาเลขหนึ่ง ต่อจากหนึ่งก็เป็นสอง สาม สี่ ห้า หกต่อจากหกก็เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งประกบคู่ก็ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับประกบคู่ก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 สอง สอง เจ็ด สอง แปด สอง เก้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง สาม เจ็ด สาม แปด สาม เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง หก เจ็ด หก แปด หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สองนะครับหลังจากที่ประกบคู่แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับตัวเลข ก็เป็นโครงสร้างตัวเลขสูตรอมตะสามสิบหกชุดตัวเลขบนล่างนะครับก็มาดู ใน โครงสร้างตัวเลขก่อนที่จะไปเลือกหาซื้อ lottery ก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ ว่าตัวเลข ตัวไหนน่าจะมานะครับ ตัวเลขขยันมาก็คือเลขห้าและก็เลขหกนะครับก็เลือกเอาเลขห้าเลขหก ไว้ก่อนนะครับ ก็จะเหลือน้อยตัวลงไปนะครับ เลขไหนที่ขยันมาก็เอาเลขนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคเป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ตัวเลขไหนที่ขยันมาก็ จะเหลือ ตัวเลขน้อยลงไปแค่นั้นเองนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแนวทาง สูตรอมตะนะครับ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางและเพื่อความบันเทิง สูตรคำนวณเป็นเพียงแนวทางตามหลักสถิติเท่านั้น ซึ่งไม่มีใครล่วงรู้ตัวเลขจะออกอะไรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทางช่อง YouTube we พารวยตรงนี้ทางช่องของเราก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นนะครับ สำหรับสูตรต่างๆก็ทยอยลงให้ได้รับชม ใครที่หาไม่เจอก็กดไปที่รูปโปรไฟล์ช่อง หรือว่ากดค้นหาตรงรูปแว่นขยายใน YouTube นะครับ พิมพ์คำว่า we พารวยก็จะเจอชื่อช่องแล้วกดมาที่รูปโปรไฟล์ก็จะเจอแท็บ หน้าแรกแท็บวิดีโอก็เลื่อนไปที่แท็บวิดีโอก็จะเจอคลิปวิดีโอที่ต้องการรับชม สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเช่นเคย สวัสดีครับ